สวัสดีครับ วันนี้วันที่ วันที่ห้าเมษายนครับผม วันนี้มาพ้อกับช่อง จารจ่อย แชแนล ครับผม มาเตรียมการให้เราครับ เตรียมการวันนี้ กับไลฟ์ไลฟ์ที่เท่าไหร่ สี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดครับ
ไลฟ์สี่สิบแปดครับ เป็น เดอะมิวสิคัล เรื่อง บ้านผีปอบครับ แม่นบ่ คือเป็นตาย้านไปเรื่อยแท้ เรื่องหน้าสิบ่แม่นบ้านผีสิงบ่ <laughs> เตรียมพร้อมติดตั้งระบบครับ แสงสีเสียงครับ วันนี้มาเบิ่งครับ
บัตรเข้าชม
แสงเสียงเสียง บัตรเข้าชมก็
ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาทที่เขาครับ ถึงมือละเจ็ดสิบบาทครับ สนับสนุน เอฟ ซี แฟนครับ เสียงวิหค ทุกๆท่านครับ วันนี้ เข้าขมากับดาราครับครับ อาจารย์เจมส์ครับ ดาราใช่ละเพิ่น ดารา <laughs> ดารา ดาราประจำช่อง อีกผู้หนึ่งไม่ใช่ผู้ดิ
ผู้หนึ่งไปหาหาแล้วกินอยู่
อีกผู้หนึ่งไปเรียนใหม่อยู่ขั้นมาก ครับ เดี๋ยวสิพา เดี๋ยวสิพาเบิ่งหยังพาเบิ่งจานเก่า พาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศ
บรรยากาศก่อนวันไหล
รอบๆครับ ก่อนวันไล่เตรียม เตรียมครับมื้อนี้เตรียม เตรียมก็เตรียมมันเก่าล่ะ บ่มีแนวใหม่ เก่าครับ ยิ่งใหญ่อลังการเนาะครับ นำแสดงโดยโดย โดย หัวหน้านกพงศกร แล้วก็ยูกิ นางเอกน้อยเฮา ยูกิเพ็ญผกาเฮาครับ เจ้าของผลงานเพลง บ่เข้าข่ายว่าหลายใจ และก็ ยูกิก็ เพลง จากใจยูกิครับ พอยูกิเป็นผู้แต่ง ม่วนครับ เรตติ้งกำลังกระฉูด ทุกวันนี้กำลังดังครับ
มีช่วงแปดอยู่
มื้อแลงก็มันสิซ้อมอยู่บ่หาเครื่องซ้อมอยู่
แรงสองทุ่ม
คืนนี้ก็พอโดยประมาณก็สองทุ่มครับผม หาเครื่องก็ซ้อมโชว์ใหม่ครับ ยิ่งใหญ่อลังการแล้วครับ
ยังบ่
โดยครูเบลอลังการโชว์ เสียงสีเสียงก็อลังการแล้วครับ ทีมงานเบื้องหลังเฮาก็ เตรียม นี่ครับมาเบิ่งระบบเสียงครับ ครับนี่อาจารย์เจียมมันเฮ็ดหยังนี่อาจารย์เจียมเออมัดไว้ได้อ้าย
มัดบัดไปมัดเส้นน้อยไว้
<laughs> นี่เพิ่น
ของแล้ว
เตรียมตัวเตรียมระบบเสียงครับทีมงานเครื่องเสียงเราสู้ๆครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ที่บ่แม่น เอฟ ซี ก็สู้ๆนำกันครับซ้ำได้ออกงานซ้ำได้ออกงานคือสิได้ออกง่ายบ่บุพูดปีนี้คือสิบ่ได้ออกดอกคือ <coughs> ครับพามาเบิ่งไมค์ตัวเก่านี่ล่ะ <coughs> กำลังเตรียมครับทำความสะอาดแหน่
มีบ่ว่าสปอน
ก็
ว่าคือเปียกจังซี่
เฮ้ยมีไฟเด้ปลั๊กไฟคืออนาถาแท้ว่ามันถอดๆอย่าไปเสียบมันสิช็อตคนช็อตเจ้าของนั่นแหล้วเนี่ยมันเสียบดอกเปลี่ยนปลั๊กซะก่อนจั่งเสียบตั้งหลายครับปลั๊กไฟบอกอาจารย์แพ้มันบ่เปลี่ยนเลยระบบไฟของเราก็กำลังอาจารย์แพ้ไปไสบุทันไปแล่นใหม่อยู่บ่ทันเตรียมอยู่
ปลั๊กแตก
<laughs> คือเพิ่นบ่ได้เช็กไฟใหม่บ่ไฟอันเก่าบ่ได้ย้ายครับไลไลนี้ฉากมีเพิ่มเติมหยังแหน่ผมก็บ่ทันจักคือกันฮอดมื้อก่อนนี่ครับระบบเสียงก็คือเก่าครับจวดคือเก่าเอาหยังแหน่เปิดขึ้นไปจวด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 จนไมค์มันช็อต <laughs> นี่ครับขอบคุณพัดลมขอบคุณตู้ลำโพง <laughs> ขอบคุณนั่งร้านขอบคุณหลอดไฟโอ้อาจารย์นางจีบ่ทันมาเว้ยคือบ่มาวะอาจารย์นางจีวะนี่ครับกลองแต่ว่าว่ามันเสียแตกอยู่บ่แตกว่ามันเกือบเบิดแล้วบ่เสียอ่ะมีเสียงอ้ายกระเรื่องกระเรื่อง
คือว่าแตก
กระเรื่อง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 สุดขึ้นเลยสุดขึ้น <laughs> โอ้ยคือเว้ยเออให้เจ้าได้มีเสียงบัดหาข้อยบ่ได้อยู่ <laughs> มีเสียงเด้อเจ้า
มุนแห้งๆเลย
หาหาเขาไล่ข้อยออกจั่งใดเจ้ามีเสียงเป็นเด้แทนข้อยตั่ว
มุนเลย
บ่ยากดอกเปิดซื่อๆ ซาวเขาเฮ็ดไว้ให้แล้วบ่ต้องไปเฮ็ดหยัง มากมาย อาจสิว่าม่วนหรือบ่ม่วนนี่ขึ้นอยู่กับผู้ฟัง ผู้ว่าบ่ม่วนเฮ็ดจั่งใดก็บ่ม่วน ม่วนมันขึ้นอยู่กับผู้ฟัง
นี่บักอันพันหาตัวสูตรมันนี่ติ
<laughs> จักคือกันจักบาทบุ
อันเดียว
สไลด์มัน จักแม่นจักบาทแล้วบ่จัก นี่ครับ มีมีมือมีเพิ่นมือมีใหม่เดะนี่
ทำส่งทำส่ง
<laughs> เปลี่ยนแล้วเบิดแล้วบ่ท่าน
เปลี่ยนไปแล้ว
เออ
เปลี่ยนฟอนต์เรียบร้อย
ปิดไว้โลด อื่นก็ เราก็ชิลๆบ่ายสามจั่งมาตัดเครื่อง นี่ครับขอบคุณพัดลมแอร์ครับ
บ้านปีดากอยู่หั่น
มื้อใดมื้อใดอั่น ร้อนก็พออยู่อยู่แต่ว่าคันใดหนาวนี่โอ้เพิ่นนี่พัดมานี่เย็นจ้อยจ้อยคือกัน ไสล่ะอาจารย์แพ้
ใกล้แล้วฝน ฝนบ่ตกเกียสิหนาวอีกแล้ว
<laughs> ไสล่ะ ทีมช่างไฟไปทางใดล่ะ นี่ครับความอลังการคือเก่าครับ ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมโอ้ผิดผู้เดียว อาจารย์เจียวผิดแน่โอ้คือเว้ยคือมือมิกอยู่ บ่ได้เดะอ้ายมันบ่ถูก
มันเป็นของอันนั้นนี่
อืม โอ้ข้อยบ่ทันเสียบสายอันนี้ตัวนี้เดี๋ยวเสียบไว้แล้ว มื้ออื่นเสียบไว้ มันเสียบสายแลนอยู่ ก็เฮ็ดถ่ายอันเก่าน่ะให้เบิ่งครับ อืม เดี๋ยวมาเบิ่งเบื้องหลังอีกผู้หนึ่งครับนี่ เบื้องหลังการ เบื้องหลังเสียงวิหคอีกผู้หนึ่งครับผมนี่ อาจารย์ถึง ผู้รูปหล่อ นี่ครับนี่ผู้เพิ่นทำความสะอาดเก็บขยะในบ้านพักเสียงวิหคทั้งเบิดครับนี่ แต่บ่มีเพิ่นนี่บ่สะอาดเลยครับนี่ นี่เพิ่นเฮ็ดนี่โอ้สุดยอดเลยครับนี่ แน่เย็นมาอย่างหนีสิล่ะเว้ย มีไทยเยี่ยมเสียกองไงเนาะ เออนี่โอ้นี่ครับบ้านเมืองสะอาดย้อนเพิ่นนี่ครับนี่ ผู้อยู่เบื้องหลังของแท้ครับ เป็นกำลังใจเพิ่นนะครับนี่พอได้เปียก ได้เปียกแล้วอ้ายบ่ได้เปียกบ่ ฮะ
เศร้าครับ
เปียกมื้อเช้านี่โอ้แต่ตื่นเกินพุ่น โอ้ ตื่นมื้อเช้าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเด้อครับนี่เผาขยะเก็บขยะไปถิ้มครับนี่ แต่มีเพิ่นนี่อู้บ้านพักนี่ บ่สะอาดครับ มีเพิ่นสะอาด เพิ่นอั่น ทำงานซุมื้อครับบ่มีวันหยุดครับนี่วันพระวันศีลก็บ่หยุดเด้นี่มื้อเลขออกก็ยังบ่หยุด <laughs> หยุดเช้าเมื่อยแหน่แต่ยามนอนครับนี่เพิ่น <laughs> นอนเพิ่นบ่เฮ็ดเวียกเด้ครับนี่ <laughs> ยามนอนเพิ่นบ่เฮ็ดเวียกนี่เป็นเบื้องหลังของจริงของแท้ครับขาดบ่ได้ครับ <coughs> จักหน่อยเพิ่นก็เพิ่นก็ ทำความสะอาดดีครับนี่ เช้าแลงครับเฮ็ดแดดบ่ได้เพิ่นร้อนครับนี่ โอ้ฝุ่นจากไฟเพิ่นเฮาก็มาโอ้ยถามหาอยู่ ไปยังล่ะ ฮะ ไปยังล่ะ ถามหาอยู่นี่ ทางไฟไปเต้ ทางไฟเขาก็ตื่นขึ้นเขาก็สิ กินข้าวครับนี่โอ้ยตำฮวงโอ้ยอยาก
ครับผม
กินตำฮวงก็มากินไก่แท้ <laughs> นี่ครับเพิ่น นี่ครับเครื่องปั่นไฟครับนี่ เล็กน้อยก็สิเช็ค เครื่องปั่นไฟครับนี่ เครื่องปั่นไฟ นี่ ก็บ่มีเช็คหยังครับเช็คน้ำเช็ค สายพาน นี่ เช็คน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องมีไหมนี่ โอ้น้ำมันเครื่องมีครับนี่โอ้ก็สีดำแน่ธรรมดาเนาะครับใช้งาน โอเค รายการ น้ำ น้ำมีดอก เช็คมืออื่น ครับเครื่องปั่น สองร้อยซาว
เติมน้ำหมดเลยลืมไป
เออเติมเนี่ย เดี๋ยวก็จะถ่าย
สองสองศูนย์ไม่ใช่ออกสองสองศูนย์วันนี้
ฮะ
สองศูนย์ สองศูนย์
มึงหันออกมึงหันออกเจ้าซีแล้วมันออกสองศูนย์บ่
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นี่ครับ เตรียมเตรียมงานครับมืออื่น เตรียมลวงหนาไว้ น้ำมันยังบ่นี่ เสียมันมาเติมไป โอ้เราเห็ด แดดก็บ่เข้าห่มเลยครับนี่พุ่นน่ะขนาดว่าแดด เขาห่มทุกคนอ้ายพุ่นน่ะอู้เหงื่อออกอู้ผู้ใด สนับสนุนค่า น้ำชากาแฟค่าเอ็มร้อยครับพวงมาลัยออนไลน์เลยครับเด้อ นี่ ผู้อยู่เบื้องหลัง พุ่นน่ะ เปลี่ยนย้อนเพิ่นครับนี่ จะที่ตัวนี้ดี มีผู้ใดให้ทิปเพิ่นเด้อ ให้ทิปให้ตับเพิ่นเด้อครับเด้อ โอนเข้าบัญชีผมก็ได้เดี๋ยวผมจะเอาให้เพิ่นเอง <laughs> นี่อาจารย์เตรียมเพิ่นกำลังเติมน้ำ เติมจิตฟ้าเหนียนอ้ายเด้อ
บวกกัน
โอ้ โหดโอ้ท้องฟ้ามื้อนี้คือเป็นตาเฮ็ดออกแต่ว่า พู้นนะ
เป็นตะอ่อนเท่า อ้าวบวกกันแท้
เป็นตาเฮ็ด
ฮ้อนให้เลยเนาะบ่ ควรตัวว่าถ่วม
ฮะ
ควรเขาบ่
โอ้มันก็เฒ่าแล้วเนาะธรรมดาแหล้ว
เอ้า คือบ่คักแท้
เติมอีก น้ำมันเติมอีก คันมันใช้งานคักมันก็ ได้เติมหลายแหล้ว มันร้อน
โอ้ไข่ไก่บ่
อืม
ไข่ไก่ บ่มีบ่มีน้ำแล้ว
นี่แม่พูนก็ขายก๋วยเตี๋ยวครับพู้นเบื้องหลังเรา เบื้องหลัง แม่ครัวครับ เบื้องหลังแม่ครัว บกหลายบ่ โอ้ขึ้นมาเบิ่งก่อน
เต็มแล้ว
เออ มันบกหลายแหละคันมันอันนั้นหลายมันก็บกหลาย
เนาะ
ใช้งานหลาย
เดี๋ยว
นี่ครับ เช็ก ก็บ่มีหยังครับเช็ก สายพานเช็ก น้ำเช็กน้ำมันเครื่องหั้นล่ะเครื่องปั่น เหมือนเครื่องยนต์ธรรมดา กับหม้อแบตหม้อแบตสตาร์ตชาร์จอยู่ อู้เฮ็ดเดี๋ยวซื้อ เอ็ม ร้อยสู่กินอ้ายเด้อ
ครับ
เออ เอ็มร้อยสู่กิน ไปซื้อเมื่อใดก็บ่ได้ซื้อ เออโอ้ย YouTube บ่ YouTube แล้วว่า ว่ากันแล้วพุ่น แม่พัดครับพุ่น แล้ว แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์กันครับ ถ่ายเบื้องหลังครับนี่ ถ่ายเบื้องหลังครับถ่ายมีเพลงบ่ได้สิถูกลิขสิทธิ์ นี่ครับ อันนี้คือเต็นท์ เต็นท์หม้อง แต่งตัวหม้อง ไว้ชุดของหางเครื่องครับ บู ย่างไปย่างไปย่างไปทางพี่บัด <laughs> ทางนี้เป็นบ้านเป็นห้องพักครับ ห้องพักหางเครื่องห้องพักแดนเซอร์หมอลำครับนี่แอร์นี่ห้องพักอาจารย์เจมส์เพิ่นครับย่างมาเบิ่ง
โอ้โหคักเด้
อืม
<laughs>
ห้องไผก็รกคือกันน่ะห้องข้อยนอนข้อยยังบ่กล้าถ่ายอยู่นี่ห้องพักเพิ่นครับ อยู่กับเพื่อนเพิ่นหางเครื่องสองคน เดี๋ยวไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งอ่าเดี๋ยวจะพาไปดู พลังใบ ต้นกระท่อมครับนี่ข้างหลังบ้านครับข้างบ้านหลังทุ่งนาทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเพิ่นเพิ่นไถนาทุ่งนาโอ้คือเหี่ยวแท้เนาะต้นดอกไม้ข้อยโอ้ยบ่ได้เอาน้ำมารดเลยครับนี่ต้นกระท่อมผมมาปลูกไว้เดือนหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวสิไปเอาน้ำมารดนี่ต้นอินทผลัมอินทผลัมบ่ทันใหญ่อยู่ครับไปเอาปุ๋ยใส่นี่เป็นหลัง หลังโดมหลังสำนักงานครับเอ่อปลูกไว้เป็นยาครับนี่แก้สรรพคุณหลายอย่างครับสรรพคุณคือเจ็บเจ็บแก้เจ็บปวดครับลดการเจ็บปวดแล้วก็แก้อ่าโรคสมองเสื่อมครับกระท่อมผมก็เบิ่งใน YouTube หรอกวะอันนี้เขาว่าสำรวจมาแล้ววิจัยมาแล้วผู้ใดเป็นโรคขี้หลงขี้ลืมกินก็เซาครับเป็นให้ให้สรรพคุณก็คล้ายๆกาแฟครับทนแดดการทำงานก็ดีขึ้นแดดนี่บ่ต้องย้านครับพลังใบ <laughs> ปลูกไว้บ่ทันรดน้ำอยู่เหี่ยวเดี๋ยวสิไปเอาน้ำมารดล่ะย่างไปทางเก่าย่างไปทางเก่าทางเดิมต้นบักหุ่งครับแม่หอยเพิ่นเอามาปลูกไว้ <laughs> หลังบ้านก็สิรกแหน่นี่รกแหน่รุงรังแหน่ สอดปลั๊กนี่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ก็มื้อนี้ก็ ขอเพียง จบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะมื้ออื่นเดี๋ยวพวก ถ่ายทีมเบื้องหลังทีมไลฟ์มาจั่งสิถ่ายสู่เบิ่งครับ วันนี้ขอ ฝากช่อง อาจารย์จ่อย แชแนล ด้วยนะครับ อาจารย์จ่อย แชแนล ไว้สักหนึ่งคน ก็ ฝาก หมอลำเสียงวิหคไว้ ในเด้อครับเด้อฝากสนับสนุนนำแหน่ จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม